ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม โกดัง ที่ต้องการที่จะขายหนึ่งแปลงนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เป็น โกดังขนาด สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับตรงนี้ เมื่อก่อนนี้เปิดเป็น เต็นท์รถมือสอง ปัจจุบันนี้ให้เช่านะครับเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ติดถนน ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนะครับถนนสุวรรณศร ฝั่งขาออก ไป อำเภอเมืองสระแก้วนะครับตรงนี้ ฝั่งขาออกไป อำเภออรัญไปด่านปอยเปตนะครับ ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศนะตรงนี้ ซึ่งจากตรงนี้ไปตัวอำเภอเมืองสระแก้วนะครับระยะทาง สิบหก กิโลเมตรนะฮะและก็ไป ด่านปอยเปต อรัญญประเทศระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเท่านั้นนะ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเอสโซ นะ นี่เลยนะครับหน้ากว้างยี่สิบเมตร นะเนื้อที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวาตรงนี้นะฮะ ขายสี่ล้านเก้า สี่ล้านเก้าแสนนะครับ ราคานี้พร้อมโอนเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งตรงข้ามถนนนะครับมุ่งหน้ากบินทร์บุรี สี่แยกสามทหารนะครับตรงนี้ไประยะทางประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรนะฮะ ไม่ได้พาเข้าไปชมด้านในนะครับตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับมีผู้เช่าเช่าอยู่นะครับ ธาราถ่ายทำสภาพแวดล้อมไปฝากกับ ทุกท่าน นะฮะให้ได้ ชมสภาพแวดล้อมนะครับเผื่อท่านใดหาอยู่นะครับพื้นที่ตรงนี้ จากตรงนี้ไปตลาด ศาลาลำดวนนะฮะตลาดสดระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ จากตรงนี้ไปสี่แยกไฟแดงตรงนั้นก็ระยะทางประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ เนี่ยรถเหลืองนะครับ ระยอง มุกดาหารผ่านเส้นนี้เลยนะครับ จากจุดนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร นะและก็ถ้าหากท่านเดินทางมาจากชลบุรีระยะทางเท่าๆกันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเช่นกัน นะ จากตรงนี้ไปนครนายกนะฮะจังหวัดนครนายกระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร พื้นที่ตรงนี้สามารถเปิดเป็นเต็นท์รถมือสองได้นะครับหรือว่าจะเป็น ร้านขายพวก เกี่ยวกับ อุปกรณ์ทางการเกษตรพวกนี้ครับได้เลยตรงนี้ เป็นปุ๋ยเป็น เครื่องจักร ในการทำเกษตรนะฮะได้เลย ไม่ไกลจาก ชุมชนนะฮะตลาดสดตรงนั้น เป็นตลาดกลางเลยนะครับตรง ตำบลศาลาลำดวนเนี่ยตลาดกลางขาย ผักผลไม้นะฮะคล้ายๆกับตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองประมาณนี้ฮะ ช่วงดึกๆช่วงตีสองตีสามนี่ก็มีแม่ค้าพ่อค้ามา ซื้อสินค้าซื้อผลซื้อผักผลไม้ไปขายกันแล้วนะ โฉนดคุดแดงนสสี่จ นะฮะ ราคาสี่ล้านเก้านี่พร้อมโอนเลย ลองแวะมาชมได้นะครับท่านใดสนใจ ติดสี่เลนฝั่งขาออก ถนนหมายเลขสามสามเป็นถนนทางหลวงนะฮะเส้นหลัก จากสุพรรณมาเลยนะครับไปจนถึงโน่นเลยด่านปอยเปตนะอรัญญประเทศ เป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้านะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นะกัมพูชาเวียดนามลาว นะ จีนนะฮะส่งไปได้นะฮะเส้นทางนี้ ตรงนี้ห่างจากเทศบาลประมาณสี่ร้อยเมตรนะฮะ เทศบาล ตำบลศาลาลำดวน นะฝั่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทศบาล ครับสำหรับท่านใดสนใจ ที่ดินแปลงนี้นะฮะโกดังแปลงนี้ เนื้อที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวา ราคาสี่ล้านเก้าติดต่อธาราอสังหาปราจีนเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตองแปด ห้า หกนะฮะหรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก โกดังพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อย ตารางเมตรนะ ตรงนี้แปลงนี้ ให้เช่าเดือนละ สองหมื่นห้าพัน นะครับมี ผู้เช่าเรียบร้อยนะครับแปลงนี้ ครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนครับพาทุกท่านเข้าชม โกดังนะครับพร้อม จะขาย ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับธาราอสังหาปราจีนฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะที่ต้องการขาย ที่ดินบ้านนะครับติดต่อธาราเข้ามาได้นะครับ ธารายินดีที่จะ ช่วยท่านขายช่วยท่านรีวิวลงช่อง YouTube ของธาราอสังหาปราจีนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีนนะครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี มิตรภาพ ที่กดไลค์กดแชร์ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้ สุขภาพร่างกายขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ทุกสิ่งอย่างนะครับประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆตลอดปีนะครับ วันนี้ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ